สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Pentacle Star นะคะ ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะสำหรับทุกท่าน ก็หวังว่าทุกท่านยังคงสบายดีนะคะ แล้วก็ วันนี้ที่ผู้อ่านอัดคลิปนะคะ เป็นวันที่ดีมากๆ อีกวันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ในแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะวันที่ 24 ก็คือวันนี้นะคะ เป็นวันที่ จูปิเตอร์นะคะ ดาวพฤหัส เข้าสู่ราศีกรกฎแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะ เป็นไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะราศีกรกฎเนาะและลัคนานะคะ ดูได้ทั้งดาวจันทร์ดาวอาทิตย์เลย ก็แล้วเดี๋ยววันที่ 25 มิถุนาก็จะเป็นวันที่เกิดนิวมูนอีก ก็จะเป็นวันที่ ดีอีกวันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่หรือทำอะไรในวันที่ 25 นะคะ หรือว่า 24 เนี่ยทำได้เลยนะคะ อยากจะเริ่มต้นไม่ว่าเรื่องอะไรใดๆในชีวิตของคุณนะคะ สามารถ manifest นะคะ แล้วก็ ทำได้นะคะ แล้วมันจะเป็นการเปลี่ยน chapter ใหม่ บทใหม่ของชีวิตของคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผู้อ่านอยากจะมาอัปเดตนะคะ ทุกๆราศีเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้วันนี้ก็คือเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนเกิดของคุณนะคะ ก็ยังไงก็ Happy Birthday ล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับชาวกรกฎเนาะราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะจะพบแต่ความสุขความสมหวังโดยเฉพาะเรื่องความรักเนาะแล้ววันนี้เรามาอัปเดตนะคะ เรื่องความรักนะคะของคนโสดชาวกรกฎกันนะคะ ว่าความรักของพวกคุณนะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ มาอัปเดตกันเลยนะคะ ว่า ชาวกรกฎเนาะที่ผ่านมาและตอนนี้และเดือนกรกฎาคมนี้ในเดือนเกิดของคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างของชาวกรกฎคนโสดเนาะในช่วง เดือนเกิดของคุณนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ6 ดาบ 10 ดาบ คุณมีความเครียดใดๆอยู่หรือเปล่าคะ7 ดาบ ว้าว กรกฎ3 เหรียญ ว้าว2 ดาบ เกิดอะไรขึ้นคะกรกฎ ผู้อ่านขอ ขยายนะคะ2 ดาบก่อนว่า2 ดาบนี้เกิดขึ้นจากอะไรนะคะ 9เหรียญโอเค แต่ว่าใต้สำรับ เป็น1ไม้เท้านะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะเป็นเรื่องความรักการงานส่วนตัว ของชีวิตของคุณเลยก็ได้ ผู้อ่านคิดว่าณตอนนี้และที่ผ่านมานะคะกรกฎหลายท่านเลยนะอาจจะมีเรื่องเครียดใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดจากปัญหาส่วนตัวของชีวิตของคุณนะคะถ้าพูดถึงเรื่องทั่วไปก่อนคุณอาจจะมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินนะคะอาจจะบางท่านอาจจะหางานอยู่ก็เป็นไปได้หรือบางท่านอาจจะแบบว่าอยู่ในระยะว่างงานมาสักพักหนึ่งนะคะแล้วไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนะคะที่ผ่านมาแล้วมันอยู่ในช่วงตัดสินใจเลือกแล้วคุณไม่รู้ว่าจะไปทางใดนะตอนนี้คุณอาจจะแบบอยากออกจากงานเดิมก็เป็นไปได้นะคะในหลายๆท่าน หรือ มีงานมาให้เลือกแต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกอย่างไรดีนะคะคุณอยากได้งานที่มั่นคงแต่ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่า คุณจะได้งานที่มั่นคงนะคะได้เงินเพิ่มขึ้นถ้าคุณได้ตัดสินใจได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะโดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเพราะว่า อนาคตฟิวเจอร์เนี่ยเห็นไหมคะว่าเป็น1ไม้นะคะมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณแฮปปี้มากขึ้นนะคะ9เหรียญในการที่คุณตัดสินใจได้ถ้าคุณเลือกงานใหม่คุณก็อาจจะได้งานที่มั่นคงมากขึ้นนะคะสำหรับชาวกรกฎ แล้วทำให้คุณมีเงินเพิ่มขึ้นนะคะแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคล่องตัวมากขึ้นนะคะ และถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะสำหรับคนโสดผู้อ่านคิดว่าก่อนหน้านี้นะคะ มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือคนคุยหรือ ใดๆก็แล้วแต่ที่เพิ่งผ่านมาหรือผ่านมานานแล้วสำหรับคุณน่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเครียดนะคะถึงขั้นนอนไม่หลับเลยทีเดียวเพราะว่า9ดาบขึ้นมาขนาดนี้นะคะแล้วยังมี7ดาบด้วยแสดงว่าคุณเองอ่ะอยากจะออกจาก โมเมนต์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจคุณรู้สึกว่าคุณน่ะได้ประคับประคองนะคะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะคุณพยายามแล้วนะคะและความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้นน่ะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระยะทางไกลก็ได้เพราะว่ามันมี6ดาบ นะคะเข้ามามี6ดาบเข้ามามันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ในระยะทางไกลแล้วคุณอาจจะต้องประคับประคองนะคะกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วคุณน่ะรู้สึกว่ามันมีตัวแปรเข้ามาในชีวิตของคุณมากเกินไปนะคะตัวแปรในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงมือที่3นะคะผู้อ่านหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนครอบครัวของเขาเพื่อนฝูงของคนที่คุณดิวอยู่คุยอยู่นะคะหรือแม้กระทั่ง สิ่งของการงานหรือเรื่องใดๆในชีวิตของเขาอะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ เครียดนะคะรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้รับในสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือต้องการหรือ มากเพียงพอเหมือนอย่างที่คุณน่ะ ให้ไปก็ได้แล้วมันทำให้ตอนเนี้ยคุณไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงนะคะคุณน่ะค่อนข้างเป็นสองดาบเลยทีเดียวนะคะ ผู้อ่านคิดว่า คุณค่อนข้างที่จะแบบเหมือน ไม่รู้อะ confuse สับสนไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงนับต่อไปจากนี้นะคะถ้าคนที่ดีลๆคุยๆกันอยู่อย่างเงี้ยคุณอาจจะมีความรู้สึกรักเขาชอบเขานั่นแหละแต่คุณไม่รู้ว่าคุณน่ะจะเลือกทางเลือกใดคุณ จะเลิกกับเขาแต่คุณก็อาจจะยังมีความรู้สึกดีกับเขาแต่บางท่านก็อาจจะตัดสินใจที่จะ ไม่พูดไม่คุยหรือว่าคุยน้อยลงก็เป็นไปได้หรืออีกมุมมองหนึ่งคุณอาจจะคิดว่าหรือคุณจะแบบว่าจบกับความสัมพันธ์นี้แล้วเป็นโสดดีกว่า เพราะคุณอาจจะมีน้ำหนักเทไปทางด้านนั้นเพราะว่า9เหรียญมันขึ้นมาเห็นไหมคะแสดงว่าจริงๆแล้วอะคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกสบายใจมากกว่าถ้าคุณน่ะ ลดสถานะกับเขาหรือตัดจบกับเขาแล้วอยู่เงียบๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบกลับมาโสดอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะแฮปปี้มากกว่านะผู้อ่านคิดดูว่าณตอนนี้กรกฎอาจจะมีแนวโน้มที่จะคิดแบบนั้นโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะผู้อ่านคิดว่าคุณน่ะอาจจะแบบอยากจะ ถอยออกมาจากคนที่คุณคบๆคุยๆอยู่นะคะถ้ามันแบบรู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่า มันยากหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องระยะทางไม่ว่าจะเรื่องคนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวกคุณมากเกินไปนะคะคุณอยากจะหลีกหนีปลีกวิเวกอยากจะแบบว่า อยู่เงียบๆคนเดียวสักพักอย่างเงี้ยผู้อ่านคิดว่ามันเป็นพลังงานในแนวนั้นมากเลยอะตามหน้าไพ่ที่ออกมานะคะชาวกรกฎคุณมีความเครียดค่อนข้างเยอะแต่ไพ่อะออกมาบอกว่า ถ้าคุณน่ะตัดสินใจได้นะคะใน2ทางเลือกที่คุณคิดว่าคุณจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยถ้าคุณตัดสินใจได้อะคุณจะมีความสุขมากขึ้นเลยนะ9เหรียญคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วใต้สำรับยังเป็น1ไม้เท้าอีกก็ยิ่งจะบอกว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจอะณตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลน่ะเหมือนหนุนนำและ support คุณขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณแบบ ได้ตัดสินใจลงไปอะให้เชื่อ sense ตัวเองอะค่ะกรกฎนะตอนนี้เพราะว่าผู้อ่านมองดูว่าตอนนี้ดวงดาวอะมันเข้ามาในราศีคุณเนาะ ดาวจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสเป็นดาวซานตาคลอสนะคะเป็นดาว good luck เป็นข่าวดีเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณตัดสินใจอะไรไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงอะผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะคุณตัดสินใจแบบนี้มันก็ต้องมีเหตุมีผลที่ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้นะคะบางทีอะการที่คุณแบบถอยออกมามันอาจจะเป็นการดีมากกว่าที่ ประคับประคองไปแล้วความรู้สึกมันไม่ได้เหมือนเดิมหรือยังไงก็แล้วแต่ในคนที่คุณคุยด้วยนะคะผู้อ่านคิดว่านะน่าจะเป็นรักระยะทางไกลเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นน่ะ ผู้อ่านคิดว่ามันออกมาในแนวว่า คนโสดกรกฎในช่วงอันใกล้เนี้ย หรือช่วงที่ผ่านมาหรือขณะเนี้ยคุณมีความเครียดนะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวคุณสับสนและไม่รู้จะเอายังไงนะคะ มองดูว่าน่าจะมีคนคุยมากกว่าคนโสดแต่อาจจะยังไม่ได้แบบสถานะชัดเจนแต่ความรู้สึกก็มีให้กันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะตามหน้าไพ่ทีนี้เอางี้เดียวกันผู้อ่านนะคะจะเปิดไพ่Major Arcana ขยายนะคะให้กรกฎนะคะสักหน่อยว่า มีอะไรที่ ไพ่นะคะอยากจะบอกกับชาวกรกฎอีกดีกว่าว่า คุณควรจะทำยังไงนะคะแล้วก็ ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับกรกฎบ้างนะคะThe Empress เห็นไหมคะถ้าคุณตัดสินใจได้ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะไม่ว่าสิ่งนั้นคุณจะตัดสินใจไปในแง่ที่ว่า อยากจะ จบการคุยนี้พักก่อนหรือว่าอยากจะหยุดไปเลยยังไงก็แล้วแต่หรือว่าจะ continue ไปให้สุดทาง มันก็เป็นเรื่องที่ ทำได้ทั้งสองอย่างนะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณก็จะมีความสุขในแบบที่คุณตัดสินใจ ต่อให้คุณแบบบอกว่าคุณอยากจะหยุดแต่ถ้าใจคุณไปต่ออีกหน่อยไปต่ออีกหน่อยอยากจะคุยกับเขาเพิ่มผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตอันใกล้คุณก็จะพบกับความสุขนะคะที่คุณเลือกเพราะว่าไพ่ Major Arcana ขึ้นมาว่า Empress แสดงว่าไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร คุณก็จะมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจและเลือกนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะกรกฎนะคะพยายามไม่ต้องเครียดนะคะแล้วก็พยายามคิดว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอนะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ยังไงซะจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะคอย support คุณอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้คุณเชื่อว่าทุกอย่างมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ทุกอย่างมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คราวนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะ Fairy Tale กันว่าไพ่อยากจะแนะนำ ใดๆบ้างให้กับกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คะ Divination นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ เอาพลังงานกลับมาอยู่ที่ตัวคุณให้มากๆนะคะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะแข็งแรงขึ้นก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยตัดสินใจในสิ่งที่คุณน่ะต้องการนะคะ ความสามารถของคุณณตอนนี้ คือพยายามเอาพลังงานทุกอย่างอะ กลับมาอยู่ที่ตัวเองนะคะ แล้วลอง คิดพิจารณาดีๆว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไรนะคะ ความสุขหรือเปล่าที่คุณต้องการจริงๆในชีวิต กับคนคนนี้ หรือคุณต้องการที่จะหลุดพ้น อยากจะรีแลกซ์ อยากจะแบบว่า มีชีวิตที่ ใช่ มีคนรักที่ใช่ ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ หันกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ให้มากนะคะ เอาพลังงานกลับมาอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดนะตอนนี้นะคะ ไพ่ Journey นะคะ ไพ่การเดินทางขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า มันถึงเวลาแล้วที่คุณนะคะ จะเดินทาง นะคะ อาจจะเป็นช่องทางใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณก็แล้วแต่นะคะ คุณนะคะ จริงๆแล้วอะ อยู่กับตัวเองแล้ว แล้วถ้าคุณ make sure รู้สึกว่าแน่ใจแล้วว่าสิ่งที่คุณจะตัดสินใจเป็นสิ่งที่ใช่ ก็ขอให้เริ่มเลย เริ่มการเดินทางนั้นเลยนะคะ เขาบอกว่า pack your passport now นะคะ บางทีการเดินทางอาจจะเป็นการเดินทางทางจิตใจ คือการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ ไม่ได้หมายถึงว่าการเดินทางไปแบบไปท่องเที่ยวระยะสั้นระยะยาวเสมอไปนะคะ แต่ว่าถ้ากรกฎท่านใดอยากจะพักผ่อนหย่อนใจ การเดินทาง การท่องเที่ยว การพักผ่อน ก็เป็นสิ่งที่ ทำได้เหมือนกันนะตอนนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณค้นพบอะไรใหม่ๆต่อไปจากนี้ก็ได้ เพราะว่าไพ่ได้บอกแล้วว่า The Journey นะคะ มาแล้ว การเดินทางของคุณเริ่มต้นแล้ว ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะประคับประคองใดๆไปต่อ คุณก็ไปต่อได้ แล้วไปสุดทาง หรือถ้าคุณจะตัดสินใจที่จะเลือกสิ่งเส้นทางใหม่ๆ ไพ่ก็บอกว่าคุณไปได้เลยนะคะ When you feel ready เมื่อคุณ feel ที่แบบพร้อมแล้วนะคะ และเมื่อเวลามาถึงให้แพ็คพาสปอร์ตเลย ให้คุณไปได้เลยนะคะ เตรียมตัวได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ กรกฎ เอา power นะคะ เอาพลังงานของตัวเองที่ดีๆกลับมาเพื่อให้ตัวเองสตรองขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอ่อนแอ อาจจะวีค คนเราเป็นได้นะคะ ไม่ว่าจะช่วงไหนของชีวิต แต่ว่าคุณต้องลุกขึ้นมาให้เร็ว แล้วก็พยายามสร้างพลังงานนั้นให้ตัวคุณเอง รักตัวเองให้มากๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะรักคนอื่น แล้วเมื่อคุณมีพลังงานในตัวเองมากๆ รักตัวเองมากๆ คนอื่นที่เข้ามาก็เหมือนเป็นการเติมเต็มให้กับชีวิตคุณนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าอันเนี้ยจะเป็นบททดสอบให้กับกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าคุณจะเลือก หยุดหรือไปต่อก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ทั้งนั้นนะคะ คนโสดกรกฎและเรื่องชีวิตของคุณขอให้แค่คุณนะคะ เชื่อใน สัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจว่า ถ้าคุณเปลี่ยนงาน มันก็ดีกว่าคุณน่ะอยู่แต่ comfort zone เดิมๆไหม แล้วเปลี่ยนงานถ้ามันดีมันก็จะดีเลย แต่ถ้าคุณอยู่ที่เดิม มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร แล้วก็อาจจะไม่ได้สบายใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ต้องลองชั่งน้ำหนัก ต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆนะคะ กรกฎ เอาละค่ะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ และอันนี้ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ เป็นการอ่านโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ผู้อ่านยินดีเสมอนะคะ ที่จะดูดวงส่วนตัวหรือปรึกษาส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ยังรับนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ติดตามรับชมนะคะ แล้วขอให้ติดตามกันอย่างนี้ตลอดไปผู้อ่านนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปออกมานะคะ ให้ต่อเนื่อง ถ้าไม่ได้ติดเรื่องงานอื่นนะคะ ที่จะต้องทำก็จะ พยายามนะคะ มาอ่าน reading card ให้ทุกท่านได้รับรู้พลังงานในช่วงสำคัญสำคัญอย่างช่วงเนี้ย เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็น New Moon ด้วย แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากด้วยนะคะ The best day โทษทีค่ะ สามารถพูดได้เลยว่าเป็น the best day นะคะ of the year ก็คือมันเป็นวันที่ดีที่สุดวันหนึ่งของปีเลยนะคะ วันนี้แล้ว New Moon พรุ่งนี้ก็เป็น New Moon ที่ดีเลย เข้าไปในสู่ราศีกรกฎ ก็คือราศีของคุณเอง เพราะฉะนั้น เริ่มทำอะไรเริ่มทำเลยค่ะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ แล้วมันจะดีกับคุณมาก ไม่ว่าคุณอยากจะเริ่มทำอะไรให้เริ่มทำเลยนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ยังไงสุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากๆนะคะ ราศีกรกฎ สวัสดีค่ะ